สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตอ่าคอนเทนต์ Co-op ที่เป็นบอสใหม่นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวอ่า Official ของ Devil May Cry ใน Discord นะครับ ก็ได้ทำการอัปเดตรายละเอียดของ คอนเทนต์ Co-op ที่เป็นบอสใหม่มาแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมอ่านคร่าวๆแล้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกับสามบอสปกติของเราอันนี้เลยนะฮะ นี่ก็ อาจจะเป็นเหมือนของเกมฝันร้าย นะฮะ แล้วก็จะมีระดับนะครับ เริ่มที่ระดับ ดี เอช นะครับ การที่เราจะปลดล็อกขั้นต่อไปก็เหมือนเดิมครับ เราจะต้องเล่นระดับตั้งแต่ง่ายสุดก่อนนะครับ ก็คือ อาทิตย์แรกจะต้องเล่นระดับ ดี เอช ก่อน แล้วก็ตามด้วยวันที่สองเป็น เอส โอ เอส แล้วก็วันที่สามเป็น ดี เอ็ม ดี นะครับ ส่วนครั้งที่สี่ถึงจะเป็นการปลดล็อก เราถึงจะเล่น เอช โอ เอช ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวบอสเนี่ยก็จะมี ค่า stamina เอ้ยไม่ใช่ค่า stamina ค่าความทนทานของตัวละครเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าของรางวัลเนี่ย สำหรับบอสใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมอะคิดว่ามันก็คือกล่องนี้แหละ เนี่ยกล่องเดียวกันแค่ทำการเปลี่ยนบอสเฉยๆ ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม หนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็จะสามารถลงบอสได้ สามวันนะครับ วันละหนึ่งรอบ ก็ตามที่ด้านขวาตรงนี้นะฮะ ก็จะมีคำว่าอันบนสุดจะเป็นรางวัลของวันนี้ ศูนย์ทับหนึ่ง นั่นก็คือ อ่า หนึ่งวันได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สอง รางวัลสัปดาห์นะครับ ศูนย์ทับสาม ก็คือภายในเจ็ดวันเนี้ยเราสามารถเล่นได้สามวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ก็ถ้าเกิดเราไม่ว่างเล่นจันทร์อังคารพุธเราก็มาเล่นพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ <coughs> ส่วนตัวบอสนะครับ ก็ ไอตัวแรกเนี่ยผม ผมลืมอยู่ๆผมก็ลืมว่ามันคือตัวอะไร อันนี้คือเป็นการที่อ่านข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วผมก็มา มาอัดคลิปเลยนะครับ ไม่ได้เขียนรายละเอียดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าบอสตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ย มันจะเป็นแมงป่อง แมงป่องไฟนะครับ กับแมงป่องน้ำแข็ง รายละเอียดคร่าวๆของบอสสองตัวนี้เนี่ย เหมือนกับว่านะครับ ตัวเกมเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการแก้ mechanic ของบอสทั้งสองตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยในทีมอย่างน้อยสองตัวนะครับ แล้วก็ ธาตุไฟอย่างน้อยสองตัวเหมือนกันนะครับ ก็รอรอดูว่าใน gameplay จริงเนี่ยในระดับของ เอช โอ เอช mechanic ของบอสเนี่ยมันจะโหดแค่ไหน ตัวละครระดับ อี เอ็กซ์ ยังสามารถแบกได้เหมือนเดิมไหม ถ้าเกิดมันยังสามารถใช้ตัวละครระดับ อี เอ็กซ์ หนึ่งตัวแล้วแบกเพื่อนได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง mechanic บอสเลยนะครับ ไม่มีอะไรน่ากังวลเลย รู้สึกว่า mechanic รอบนี้จะมีการลด เอช พี ของฝั่งเราเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆนะครับ จาก mechanic ของบอสในพื้นที่น้ำแข็งกับพื้นที่ไฟนะครับ แล้วก็ตัว ตัวละครถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ไฟ อ๋อ ผมพอจำได้อยู่อันนึง ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปโจมตีบอสที่เป็นแมงป่องไฟนะฮะ ก็ต้องใช้ตัวละครที่เป็นธาตุไฟเนี่ยไปโจมตีเพื่อที่จะลากลากบอสไฟเนี่ยมาทางฝั่ง พื้นที่น้ำแข็งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูหน้างานจริงก่อนว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดตัวละครที่เป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งลงเลย เป็นธาตุอื่นอาจจะเป็นกายภาพกับสายฟ้าเนี่ยมันสามารถล้มบอสในระดับ เอช โอ เอช ได้ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง วันที่ ยี่สิบ ตอนที่คอนเทนต์นี้เข้ามาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นกับทีมงานของผมนะครับ ก็จะมีผมมีน้องโกปิโก้ มีน้องอั๋นแล้วก็เพื่อนผมนะฮะ ลูซิเฟอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมารายงานผลอีกทีนึงนะครับว่า เอาจริงๆแต่ว่าอาทิตย์แรกก็ยังไม่ได้อยู่ดีแหละมันต้อง มันต้องเป็นอาทิตย์ที่สองนะครับเพราะว่า อาทิตย์แรกมันได้แค่ถึงระดับ ดี เอ็ม ดี นะครับยังเล่น เอช โอ เอช ไม่ได้ เอ๊ะหรือว่าเล่นได้แต่ว่าไม่อ่าแต่ว่ารับของรางวัลไม่ได้น่า น่าจะได้มั้งเพราะว่ามันปลดล็อกแล้วนี่เนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันวันที่ยี่สิบเดี๋ยวหน้างานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวผมมารายงานอีกทีหนึ่งครับ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆไปก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปอัปเดตบอส co-op แบบใหม่ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ